สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามาชมนะ หลังจากเท พื้นบ้านกับเทคานคอดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะทิ้งไว้ให้แห้ง ประมาณ สามถึงสี่ วันครับผมนะ ก่อนจะทำอย่างอื่นนะครับผม ช่วงที่รอให้ปูนมันแห้งตัวแข็งตัวนะครับผมตอนนี้นะ หรือว่าเซ็ตตัวครับ จะมีการฉีดน้ำครับผมนะฉีดน้ำทุกเช้าเลยครับผมนะตอนนี้ครับฉีดน้ำละเลงนะตอนนี้ครับผมนะ ฉีดน้ำละเลงตามพื้นนะครับผมนะ เนี่ยตามพื้นครับผม ตามพื้น จะมีการฉีดน้ำครับผมนะ น้ำ ทุกวันนี้ทุกเช้านะครับเพื่อให้ปูนมันเซ็ตตัวช้าๆค่อยๆค่อยๆเซ็ตตัวครับผมนะตัวนี้ครับ
จะมีการใช้คางมะพร้าวครับผม
นะ
กวาดไปตามพื้นครับผมเพื่อให้เป็นร่องเป็นรอยนะครับผมนะ
ก็ประมาณนี้ครับผมนะดูครับผมนะการเทพื้นนะ
สะดวกในการสำหรับปูกระเบื้องนะครับผม
เทปูนสำเร็จรูปนะครับ ทีนี้เรามาดูค่าใช้จ่ายในการเทพื้นปูนสำเร็จรูปครับผมนะ เนื้อที่หนึ่งร้อย สี่สิบสี่ตารางวาครับผมนะ ใช้ปูนไป ทั้งหมดเก้าคิวครับผมนะ เก้าคิว นะครับ เทออกมาแล้วครับผมคิวละ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบ บาทครับผมคิวละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท นะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ห้าสิบ บาทถ้วนครับผมตัวนี้นะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทถ้วนครับผม ก็เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ เก้าสิบหกจุดเกือบเกือบเก้าสิบเจ็ดบาทตัวนี้ครับผมนะ ตีว่าเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับตัวนี้ครับผม หารออกมาแล้วนะ ตกตารางวาละเก้าสิบเจ็ดบาทนะ เทหนาหกเซนครับผมนะ ตัวนี้คือรวมคานด้วยครับผมนะเทปูนพร้อมพร้อมคานนะตัวนี้ครับผมนะ เพราะถ้าเทพื้นอย่างเดียวมันอาจจะใช้น้อยกว่านี้นี่เรารวมเทคานด้วยครับผมนะ เทคาน นะครับ ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วค่าใช้จ่ายก็ตีว่าหมื่นสี่ค่า ค่าปูนสำเร็จรูปหมื่นสี่ นะครับ ตกตารางวาละ เก้าสิบเจ็ดบาทหรือว่าตีว่าร้อยหนึ่งครับตีว่าร้อยหนึ่งนะตกตารางวาละร้อยได้ครับตัวนี้รวมค่ารวมคานด้วยอันนี้รวมคานแล้วนะครับผมนะ ถ้าไม่รวมคานอาจจะไม่ถึงนะถ้าเทพื้นอย่างเดียวนะผมตัวนี้นะ ดูพื้นก็เทออกมาก็ประมาณนี้ครับผมนะ
เนื้อเนื้อที่เทปูนสำเร็จรูปนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ประมาณนี้ครับผม
ตารางวาครับผม
ดูครับประมาณนี้รอยมันเซ็ตตัวอย่างเดียวครับผมนะ ปล่อยมันเซ็ตตัวอย่างเดียวครับผมตัวนี้ นะครับ ครับพื้นก็ประมาณประมาณนี้นะ ก็จะมีการฉีดน้ำครับละเลงน้ำครับผมนะ จับดูครับเท่าที่ใช้มืออ่าสัมผัสปูนดูนะครับผมก็ค่อนข้างแข็งแรงมากครับตัวนี้ครับผมนะ ปูนเซ็ตตัวแข็งแรงมาก ตัวนี้ครับผมนะก็คือว่าตัวนี้เราเทแบบพื้นหยาบๆก่อนนะครับ หลังจากที่เราก่ออิฐเสร็จแล้วจะมีการปูกระเบื้องอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับผมปูกระเบื้องนะ ก็คือเทพื้นแบบหยาบๆนะตัวนี้ครับผมนะ นะครับผม มีปูนเหลือๆด้วยครับผมปูนเหลือๆด้วยนะ มาเทนอกนอกพื้นนอกพื้นบ้านด้วยครับผมนะประมาณสิบตารางเมตรได้ครับสิบตารางวาได้นะตัวนี้ครับผมนะดูครับ ปูนเหลือๆด้วยนะ สั่งมาแค่เก้าคิวนะปูนเหลือๆหน่อยนะตัวนี้ผมนะคือเท เป็นพื้นห้องครัวครับผมนะบริเวณนอกบ้านนะตัวนี้ผมนะ ตัวนี้ค่อนข้างจะเทหนาหน่อยครับตัวนี้ผมนะ เทหนาประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนนะตัวนี้ครับผมนะ นะครับผมก็คือปูนเหลือๆนะผมนะตัวนี้ เพราะว่าต่อไปนี้ถ้าบ้านไกลเทเทปูนสำเร็จรูปนะครับผมนะถ้าสั่งปูนมาแล้วพยายามเตรียมพื้นเพื่อสำรองไว้นะครับผมนะ เพราะบางทีปูนเหลืออะไรจะจะได้มีที่เทนะครับผมนะก็คือว่าเราเทพื้นในบ้านเสร็จใช่ไหมเราต้องทำ ที่จะสำรองไว้ว่าเออถ้าปูนมันเหลือเราจะเทตรงไหนครับผมนะ นี่ก็สำคัญนะครับผมนะมาดูมาหลายบ้านนะครับผมเนี่ย บางทีปูนเหลือผมนะไม่รู้จะเทที่ไหนครับผมนะตัวนี้ครับผม ก็ได้พื้นที่สวยงามครับผมนะตามท้องเรื่องครับผมนะดูครับผม เดี๋ยวค่อยๆหมุนกล้องให้ดูนะครับ นะครับประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นะ ครับผมพื้น เทด้วยปูนสำเร็จรูปนะครับตัวนี้นะ ก็ถือว่าโอเคครับผมนะเพราะว่า ปูนกับคานนี่เป็นเนื้อเดียวหมดเลยครับตัวนี้แข็งแรงค่อนข้างแข็งแรงนะครับตัวนี้ จัดว่าก่อนนี้แข็งแรงมากครับผม คือจะไม่ค่อยเทเททีละครั้งครับตัวนี้ครับผมนะไม่เหมือนบางที่เททีละครั้งครับผม ตัวนี้ก็คือว่าไวเมดผูกกับคานคอดิน อย่างแข็งแรงแล้วก็เทเป็นผืนเดียวกันหมดครับเทพร้อมกันหมดเลยตัวนี้ครับผมการเทปูนสำเร็จสำเร็จรูปก็คือว่าดี เทครั้งเดียวเทเป็นชิ้นเดียวหมดเลยเนื้อปูนจะติดกันหมดเลยตัวนี้ครับผมนะจะไม่เป็นจะไม่ปะปุปะปีอะไรตัวนี้ครับผมนะจะไม่ปะไปมั่วครับผมนะ นี่สำหรับปูนนะ มาดูมุมนี้กันนะครับเห็นไหมครับมุมนี้นะ ปูนค่อนข้างเข้มมากเลยตัวนี้ครับผมนะ ปูนเข้มมากเลยครับผม เพราะว่าเป็นปูนที่สั่งมาจากโรงงานนะครับผมนะ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ